สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมพบกับรายการ มิสเตอร์ Fantasy เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยพูดชื่อ channel ทำไมนะครับ ไม่ใช่ละ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะกลับมาพบกับรายการ MR.Evolve CastGaming นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งว่า อี วี ซี จี นั่นเองนะครับ โอเค ถามว่าทำไมผมเปลี่ยนชื่อครับ เพราะว่าถ้าถ้าชื่อมันซ้ำกันเนี่ย อาจจะไม่ มันมันจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้นั่นติดไง อะไรอะติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกก็คือแบบชื่อไม่ซ้ำกับคนอื่นไง นะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่อีกอย่างก็คือผมติดลิขสิทธิ์เรื่องนารูโตะที่ผมลงนะครับ แม่งมีมันมีคนฟ้องร้องครับ ก็เลย ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นนะครับ เอา พังเฉย เวิร์ด โอเค นะ เพราะว่า คงไม่มีอะไรทำ มันไม่มีอะไรทำจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เราเหรอเบื่อเบื่อเบื่อ พอไอเอ็นชาตินี่หายไปไหนก็ไม่รู้ ว้า เนี่ยฮะ ผมสามารถ enchant ได้นะ แต่ไม่มีเลเวล ซึ่ง ผม หาเลเวลได้จากไหน นะครับ เออ ก็จะบอกไว้ว่า นี่นะ ผมขอปิดโปรเจกต์ Minecraft นะ ขอปิด เนื่องจากเหตุผลผมจะ ใน part ต่อไปเนี่ย ผมรอ Block Launcher ภาคใหม่ไง อ่า ซึ่งมันจะ เป็นอ่าแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกว่าไงวะ Block Launcher แบบเวอร์ชัน ที่ใช้ได้กับเวอร์ชันสิบสอง นะครับ เพราะว่า ผมจะได้ใช้ Too Many Item ไง เพราะปกติผมก็ไม่ใช้แล้วก็ไม่เคยใช้ด้วย อ่า ผมอยากลอง ไป The End ดูนะครับ ว่ามันจะ The End ได้หรือเปล่า นะครับ ถ้า End ได้ก็จบละ ก็เดี๋ยว สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ มาบอกการพักโปรเจกต์นี้ไว้เฉยๆนะครับผม ส่วน Five Nights at Freddy ก็คง เท่านั้นแหละนะ คืนสอง มันก็ไม่ผ่านแหละ คืนสอง แล้วก็ไปไหนต่อ หลังจากถ้ำนั้นนะ เอ่อ ผมได้มาแล้วนะ แต่ ตอนนั้น ตอนนั้นอะเซิร์ฟมันเป็นอะไรไม่รู้อะแบบผมกำลังล้างข้อมูลใช่ไหมให้มันว่าง อ่า แล้วแม่งดันไปลบเซิร์ฟใหม่ครับ โอ้ my god แม่งโคตร Jesus Christ เลยว่ะ และเพียง เวิร์ด และเพียงเท่านี้ครับผม นะเราก็ได้เวลมาแหละ นะครับ เวลหามาจากไหนในภาคสิบสองนะครับเอามาจากการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับได้แน่นอน นะได้ความบาปนะครับผมเออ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  ก็ มา หลายคน น่าจะไม่รู้แหละว่า skin ผมใช้ skin แบบไหน แต่ก็ไม่บอกเนี่ยขี้เกียจนะฮะ เรื่องเวลาเวลา อ่ะให้ดูหน่อยนะกัน เนี่ยผมใช้ skin แบบนี้นะครับผม เนี่ย เวลาอยู่ซัฟฟรีเจอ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  แค่นี้แหละไปละเอา โอเค ซึ่งวันนี้เราจะไปลงดันกันนะครับ อ่าฉลองพักโปรเจกต์นะ นะลงดันก็ ง่ายๆฮะลงดัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กินก่อน ลงดันก็ง่ายๆฮะเนี่ยขุดไป ขุดไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะเจอดันเจียน ขุดนะ โอ้ ขุดแหลกแสงแสงทางโค้งฮะปั๊บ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  ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมี bedrock หรือเปล่า bedrock แล้วเราเราเราปั๊บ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  นี่ไง bedrock ไอ้บ้าเอ้ย ขุดมาถึง bedrock แล้วนะครับ ดูเหมือนที่ขุดอันนี้มันจะช่างแบบเร็วซะเหลือเกินนะครับขุดแหลกอะ คือแบบขุดยังไงก็ได้ ร็อกมากนะคะชาวร็อกเบย นะฮะชาวร็อกเขาชอบนะครับผม ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เดี๋ยวก็นะขอปิดโปรเจกต์ Minecraft ไว้เพียงเท่านี้ กับการเจอ redstone นะฮะ ขอปิดปิดโปรเจกต์ Minecraft ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูก็ อดทนรอไปก่อนสำหรับใครไม่อยากดูก็ เองต้องดูนะ เงี้ย โอเค ผมมีการจากลาแค่นี้แหละจริงบอ นะ อะไรอ่ะเมื่อกี้เหมือนมีสะเก็ดเหล็กหล่นนะ เวิร์ด มันมีเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วยเลย โอ้โห redstone เว้ย จริงๆผมก็อยากสร้างอนิเมะ Minecraft นะ แต่ เนื่องจากว่าโปรแกรมไม่มี เออไปไม่ได้แล้วขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การรีวิว Minecraft นะฮะ โอ้ย ก็จบไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว นะ จบละ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามผมมา เจ็ดสิบ คนนี้นะครับ นะ ก็มาครับ ตอนนี้ก็พักโปรเจกต์ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ